สวัสดีค่ะ พบกับมาม่าบลูใน Hallo Thai Deutsch นะคะ วันนี้มาม่าบลูจะมาพูดเกี่ยวกับ หญ้าไผ่น้ำสมุนไพรพื้นบ้านที่บำรุงไตค่ะ หญ้าไผ่น้ำเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่เป็นยาเย็น หรือมีฤทธิ์เย็นนะคะ แก้พิษร้อนในร่างกาย แก้ร้อนใน ขับพิษที่ตกค้างในไต ขับปัสสาวะ ลดอาการอักเสบของกระเพาะปัสสาวะ และทางเดินปัสสาวะค่ะ ผู้ที่ดื่มน้ำต้มจากหญ้าไผ่น้ำนี้ ก็จะเข้าห้องน้ำบ่อยนิดหน่อยนะคะ หญ้าไผ่น้ำนี้นะคะ สามารถกินแบบสดแก้มกับน้ำพริกหรือส้มตำได้เลยค่ะ และถ้าต้องการกินแบบสุกนะคะ ก็สามารถต้มกินเป็นผักสุกได้เลยค่ะ ส่วนน้ำไม่ต้องทิ้งนะคะ เอาไว้ดื่มได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถนำใบและกิ่งก้านของหญ้าไผ่น้ำมาหั่นฝอยๆนะคะ แล้วก็ตากแห้งทำชาดื่มได้ค่ะ แต่สำหรับมาม่าบลูแล้วแนะนำว่าเราทำน้ำดื่มใบสดกันค่ะ จะได้วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ในหญ้าไผ่น้ำด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาฟังวิธีการต้มหญ้าไผ่น้ำแบบสดๆกันค่ะ เราจะมาต้มหญ้าไผ่น้ำเพื่อบำรุงไตกันนะคะ หญ้าไผ่น้ำ 2 ขีดหรือ 200 กรัมค่ะ น้ำสะอาด 2 ลิตรนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ เด็ดหญ้าไผ่น้ำทั้งก้านและใบไม่ต้องแยกใบแยกก้านนะคะ เอารวมกันได้เลยค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาหญ้าไผ่น้ำใส่ในหม้อสะอาดเพื่อเราจะต้ม เทน้ำลงไป 2 ลิตรเลยค่ะ หลังจากนั้นใช้ไฟกลางนะคะ ต้มจนเดือดค่ะ เมื่อเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้หรี่ไฟลงเป็นไฟอ่อนค่ะ ต้มต่อหรือว่าเคี่ยวต่อ 20 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มากรองด้วยผ้าขาวบางสะอาดค่ะ หรือตะแกรงตาถี่ๆนะคะ และวิธีการดื่มก็ง่ายๆค่ะ สามารถดื่มขณะที่อุ่นๆได้เลยค่ะ หรือถ้าหากชอบที่จะดื่มแบบเย็นๆนะคะ ก็พักน้ำที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว พักไว้ให้เย็นค่ะ แล้วก็กรอกใส่ขวดเอาเข้าตู้เย็น ดื่มตอนเย็นๆนะคะ ชุ่มคอและสดชื่นมากเลยค่ะ หญ้าไผ่น้ำเมื่อเราเก็บเอาเข้าตู้เย็นนะคะ จะอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันเท่านั้นค่ะ ส่วนหญ้าไผ่น้ำที่เราทำการต้มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อย่าทิ้งนะคะ น้ำเราเอามาดื่ม ส่วนหญ้าไผ่น้ำที่ต้มเสร็จแล้ว เราเอามากินกับน้ำพริกเป็นผักต้มก็อร่อยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เรารู้จักสรรพคุณของหญ้าไผ่น้ำกันแล้ว แต่อย่าลืมนะคะว่าอะไรก็ตามปลอดสารพิษดีที่สุดค่ะ นั่นคือปลูกเองดีที่สุดค่ะ เอาละค่ะ วันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ